ย้อนปม Diddy ก่อนโดนรวบค้ามนุษย์ Justin Bieber อาจตกเป็นเหยื่อ เป็นประเด็นร้อนในวงการบันเทิงต่างประเทศ เมื่อชื่อของ Diddy เจ้าพ่อแห่งวงการถูกจับในคดีค้ามนุษย์ในวันที่ 16 กันยาที่ผ่านมา นั้นทำให้มีการจับตาเชื่อมโยงและพูดถึงกรณีนี้อย่างหนักในหน้าสื่อต่างประเทศทุกสำนัก ย้อนไทม์ไลน์ในปี 2023 ในวันที่ 23 พฤศจิกายนนั้น คือจุดเริ่มต้นที่เป็นตัวเปิดก็คือนักร้องสาวแคทซี่ อดีตแฟนสาวของ Diddy ได้ยื่นเรื่องฟ้อง Diddy ในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ โดยเธอถูกทำร้ายด้วยความโกรธที่ควบคุมไม่ได้ และควบคุมชีวิตของเธอทุกกระเบียดนิ้ว แคทซี่เผยว่า Diddy บังคับให้เธอเข้าร่วมปาร์ตี้ที่มีชื่อว่า Freak Offs โดยมีกิจกรรมให้เธอมีเซ็กกับผู้ชายคนอื่นที่ถูกจ้างมา และ Diddy ก็นั่งดู แคทซี่เผยว่าการล่วงละเมิดนี้กินเวลาไปถึง 11 ปี กระทั่งเธอเลิกกับ Diddy ในปี 2018 ทั้งสองคนเจอกันครั้งแรกตอนปี 2006 แน่นอนว่า Diddy ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา วันที่ 25 มีนา 2024 บ้านของ Diddy ถูกบุกค้นทั้งในไมอามีและ LA แต่ก็ไม่พบความผิดทางอาญาหรือทางแพ่งจากข้อกล่าวหาเหล่านี้ วันที่ 17 พฤษภาคม 2024 มีการปล่อยคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิด โดยเป็นวิดีโอที่บันทึกภาพที่ Diddy กำลังทำร้ายร่างกายแคทซี่ในโรงแรมแห่งหนึ่งเมื่อปี 2016 โดยเป็นเหตุการณ์ที่ Diddy นุ่งผ้าเช็ดตัวเข้าไปทำร้ายร่างกายแคทซี่ถึงในลิฟต์และพยายามลากเข้าห้อง ไม่กี่วันหลังคลิปถูกเผยแพร่ Diddy ออกมาแถลงการขอโทษโดยบอกว่าตนเองขอรับผิดชอบต่อการกระทำที่น่ารังเกียจและไม่สมควรได้รับการอภัยในครั้งนี้ และวันที่ 11 กันยายน 2024 ตามมาด้วยดอน วงเกิร์ลกรุ๊ปในสังกัดของ Diddy ได้ยื่นฟ้อง Diddy จากการที่เธอถูกล่วงละเมิดทางเพศตั้งแต่ปี 2004 ดอนเผยว่า Diddy มีพฤติกรรมที่หื่นกามอย่างชัดเจนตอนอยู่กับแคทซี่ ในปี 2009 ดอนได้มีโอกาสไปบ้านของ Diddy และเห็นเขาทำร้ายร่างกายของแคทซี่ โดยมีการบีบคอ ผลักกระแทกกำแพง ลากขึ้นบันได รวมถึงปาไข่ออมเล็ตใส่หน้าแคทซี่ ดอนเคยพยายามเตือนแคทซี่ให้เลิกยุ่งกับ Diddy แต่ Diddy รู้สึกไม่พอใจที่ดอนไปบอกให้แฟนสาวตีตัวออกห่าง จนทำให้เขาบอกกับดอนว่าอย่ามายุ่งเรื่องของพวกเขา Diddy จึงใช้อำนาจในการเป็นเจ้าของค่ายสั่งให้เธออัดเพลงในสตูดิโอ 48 ชั่วโมง จนเธอป่วย โดยในปี 2009 ถึง 2011 ดอนรู้สึกว่า Diddy แตะเนื้อต้องตัวเธอเกินเหตุ และเธอก็เปลือยกายอยู่ด้วยตอนอยู่ในสตูดิโอ ดอนเคยถูกขังในรถที่มีกระจกดำทึบ จนเธอไม่สบายใจต้องโทรเรียกพ่อมาถึงนิวยอร์ก พ่อของดอนถูก Diddy พูดในเชิงข่มขู่ว่าให้นึกถึงหน้าลูกสาวและอาชีพของเธอไว้ โดยในวันที่ 16 กันยาที่ผ่านมา Diddy ถูกจับกุมในข้อหาการค้าประเวณีโดยใช้กำลังการฉ้อโกงหรือการบีบบังคับและการพาไปค้าประเวณี โดยตอนนี้อยู่ในเรือนจำ ในเอกสารความยาว 14 หน้า ระบุว่า Diddy จัดงานปาร์ตี้ Freak Off เพื่อจัดให้ผู้หญิงมีอะไรกับผู้ร่วมงาน และมีการบันทึกภาพโดยที่พวกเธอไม่เต็มใจ Diddy ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา โดยอ้อนวอนต่อเจ้าหน้าที่ว่าตนไม่ผิด ผู้พิพากษาปฏิเสธการประกันตัว หลังจากอัยการโต้แย้งว่า Diddy เป็นภัยคุกคามต่อชุมชนอย่างแท้จริง ทนายความของ Diddy กล่าวว่าลูกความของเขาบริสุทธิ์จะต่อสู้คดีนี้อย่างถึงที่สุด และให้คำมั่นว่าจะอุทธรณ์คำตัดสินการประกันตัว โดยในบ้านของ Diddy เจ้าหน้าที่พบ body oil กว่า 1,000 ขวด ซึ่งถูกนำไปเชื่อมโยงกับรสนิยมเซ็กส์วิตถารของเขา หลังจาก Diddy เข้าสู่ห้องขังเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีวิดีโอที่เป็นไวรัลของ Justin Bieber ในความยาว 26 วินาที โดยเป็นภาพที่ Diddy ยื่นเหล้าให้กับจัสตินคุกเข่าดื่ม และมีภาพที่ทั้งสองฝ่ายเต้นอย่างสนุกสนานในงานปาร์ตี้อย่างสนิทสนม ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไร เพราะว่า Diddy ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่ปูทางสู่การเป็นศิลปินของจัสติน และมีข่าวตามมาว่า Diddy มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับจัสตินเพื่อแลกกับเส้นทางในวงการที่แซมด้วยกุหลาบ จากัวเคยเผยว่า Diddy พยายามควบคุมจัสติน แต่สุดท้ายก็ต้องส่งต่อให้กับอัชเชอร์เป็นคนดูแล จากัวเผยว่า Diddy เอา sex tape กับคนดังทั้ง Justin Bieber คริส บราวน์ รีฮันนา นิกกี้ มินาจ ขายให้กับตลาดมืดกว่า 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ศิลปินคนดังหลายคนทยอย unfollow Diddy บัญชี X ของอัชเชอร์ถูกลบโพสต์ออกไปทั้งหมด จนเกิดข้อสงสัยว่าอาจจะมีส่วนพัวพันกับคดี โดยในบัญชี X ของอัชเชอร์ถูกลบโพสต์ออกไปทั้งหมดจนเกิดข้อสงสัยว่าอาจจะมีส่วนพัวพันเกี่ยวกับ Diddy แต่ต่อมาเจ้าตัวบอกว่าโดนแฮ็ก เริ่มมีการขุดคุ้ยข่าว หรือมีพยานที่เห็นเหตุการณ์ทั้งเด็กขายยาที่เห็นว่ามีแรปเปอร์ทั้งชายและหญิงหลายคนอยู่ในปาร์ตี้มั่วเซ็กดังกล่าว สตริปเปอร์สาวที่เคยเป็นหนึ่งในคนที่ถูกจ้างยืนยันว่าเธอถูกบังคับให้มีเซ็กกับผู้ชายคนอื่นต่อหน้าเขาจริง เพลงของ Diddy มียอดสตรีมเพิ่มขึ้นหลังจากที่มีเรื่องอื้อฉาว อย่างไรก็ตามตอนนี้ Diddy อยู่ในคุกและรอการพิจารณาคดีต่อไป ถ้าผิดทุกกระทงจริง ก็อาจจะต้องเตรียมพบกับการระเนระนาดของวงการเพลงฝั่งอเมริกาได้เลย